สามข้อคิดจากลูกมะพร้าวทำให้ผมเจอเป้าหมายในชีวิต สามข้อคิดจากลูกมะพร้าวทำให้ผมเจอเป้าหมายในชีวิต ลูกมะพร้าวต่อให้ตกจากที่สูง ก็ไม่มีวันแตก เพราะมีเปลือกที่หนาเนี่ยคอยห่อหุ้มเอาไว้ เปรียบเสมือนคนดีมีศีลธรรม ต่อให้ถึงคราวที่ตกต่ำก็มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน ข้อที่สองลูกมะพร้าวเนี่ย ต่อให้ตกลงไปในน้ำก็สามารถที่จะลอยน้ำได้ เปรียบเสมือนคนที่ทำผิดพลาดพลั้งไป ก็สามารถที่จะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้ ข้อที่สามลูกมะพร้าวเนี่ย ต่อให้ตกลงไปในโคลนจมโคลนตมโคลนดิน ก็สามารถที่จะงอกเงยกลายเป็นต้นมะพร้าวได้ คนที่มีคุณค่า คนที่มีประโยชน์กับผู้คน ต่อให้ทำธุรกิจอะไร ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ทุกธุรกิจ ผมเคแมนครับ